สิพาพี่น้องมากินออมเอียนเด้อค่ะมื้อนี้ น้ำเดือดแล้ว ปรุงกันก่อนเนาะ พริกกับ กระเทียมตะไคร้พี่น้องตำแบบหยาบ ใส่ผงนัวลงไปนำ กับข้าวอีสานขาดบ่ได้คือปลา ปลาร้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะเติมปลาไหลลงไปเลยค่ะ ขาดบ่ได้คือ ข้าวคั่วพี่น้อง เติมหอมบัวกับมะเขือลงไปพร้อมจ้ะ เพราะว่า เพิ่นสุกยากเนาะ จะได้สุกพร้อมกันกับ ปลาไหลเลย พี่หอมต่างๆนี่เราจั่งสิใส่นำก้นค่ะ ถ้าเพิ่นสุกก่อนเนาะ อ่อมบ่ยากค่ะ อ่อมบ่ยาก อ่อมปลาไหล ผักเอาไว้ใส่นำก้น เดี๋ยวมันจะเปื่อยโพดเนาะ ทำให้ผักเละ บ่น่ากินเนาะ <laughs> ใส่แต่ ใส่แต่เทื่อใดที่เพิ่น เพิ่นเปื่อยยากยากซะก่อนเนาะ รอปลาไหลสุกค่ะ หอมหอมค่ะ สุกละ เดี๋ยวเราจะใส่ผักไปเลยเนาะ ผักที่เตรียมไว้ มื้อนี้ก็จะใส่เป็นมะระขี้นก ใบผัก นางเลิศ แล้วก็ หอมชีจ้ะ หอมหอมเด้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มา มากินข้าวเช้านำยายดอด อ่อมเอียน อ่อมปลาไหล โอ้ ข้อยหลงเก็บบักพริกดิบมาใส่พริกหลอ หอมห่วยห่วยพี่น้อง ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะ ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็จะว่าบ่เป็นตากิน แต่สำหรับเรานี่ สำหรับผู้ที่กินนี่สุดยอดเนาะค่ะเนาะ คมลงให้ผักเพิ่นสลดค่ะ เมนูอ่อมปลาไหล ชิมจักหน่อย อืม พอดีเลยค่ะ เติมน้ำปลานิดนึง เพิ่นบ่กลมกล่อมปานใดเนาะ ส่ำนี้พอละค่ะ เอาแค่พอผักสลดพอเดี๋ยว จะขมใบมะระเนาะ ไปค่ะ กินข้าวนำกันแซ่บๆ